รายงานตัวค่ะกลับไทยมาแล้วนะคะ กับ Oppo ฝาพับรุ่นใหม่ล่าสุด Accessory เพียบเลยพี่ซี
โอ้ยน่ารักมากมันคืออะไรเนี่ย
ฟุ้งฟิ้ง beach bag ไปทะเล
ว้ายอันนี้คือแบบเป็นเหมือนโซฟาเหรอ นุ่ม
ไข่มุกก็มานะพี่
ไข่มุกก็เปลือกหอยอย่างเงี้ยเหรอ
character ที่ match กับหน้าจอก็มา
สายถักคือน่ารักมากอะ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงดิจิตอลได้ด้วยนะ ดูนี่สิแจนเลี้ยงเสือ
ใจดีสู้เสือ แล้วยังไงมีทั้งหมดสามสี
สีครีมทอง สีชมพูและก็สีดำ
ขายไทยทุกสีเลยปะ
ขายหมดขายทุกสีดูกล้องสิพี่ทรงใหม่เป็นวงกลม
น่ารักดีอะแล้วมันทำอะไรได้
นอกจาก Hasselblad นะพี่ เพิ่ม teleport มาให้ ถ่ายรูปเซลฟี่มุมกว้างได้
เป็นจอพับแล้วแบบจอมันดูไม่ค่อยมีรอยป่ะรุ่นเนี้ย
จอไม่ค่อยมีรอยนะพี่ แถมข้อพับของเขาแข็งแรงมากดูดิ เอามาเทียบกันนะ ข้อหักเฉยรุ่นเก่า
เพิ่งใช้แรกๆเปล่า อันนี้ปุ่มอะไร
Alert Slider เปิดเสียงปิดเสียงแล้วก็สั่น
อืมดี